สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเป็ดเล่นน้ำครับพี่น้อง อยู่โคกหนองนาครับ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องคันคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเท่ห์สุรินทร์นำเด้อครับสวัสดีครับ นี่แหละครับพี่น้องลูกเป็ดครับกะ กับบรรยากาศยามเช้าครับกะ ได้พาเขาออกมา ย่างเล่นครับ นี่ครับ ขังไว้ข้างในครับทั้งผลสิเปิดโลกอยู่ครับ พาเขาออกมาเดินยืดเส้นยืดสายข้างนอกครับ เบิ่งเขาเล่นน้ำพี่น้องเบิ่งเขาเล่นน้ำ โอ้ยม่วนหลายวันเนี่ย สระว่ายน้ำ โครงการพันล้านครับพี่น้องสระว่ายน้ำส่วนโตครับ สามสิบสองโตครับ เมื่อวานตายไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่สามสิบเอ็ด สิบตัวแรกซื้อมาวันที่สิบแปดครับ แล้วก็เมื่อวานซื้อมาอีก วันที่ ยี่สิบเอ็ดครับเมื่อวานซื้อมาอีก ยี่สิบสองตัวครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิก เหลือทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัวเพราะว่าเมื่อวานตายครับบ่ฮู้เป็นหยังตายไปตัวหนึ่ง ม่วนครับเบิ่งติละครับ ความสุขยามเช้าครับพี่น้อง กับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ลงแล้วขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งติละ น้ำมันตื้นครับขึ้นบ่ถึกฝั่งครับ ตั้งผลมันสูงกว่า คือเด็กน้อยเนาะเด็กกำลังเรียนรู้ครับกำลังฝึกหัดครับ ตื่นเช้ามาพาเขาออกมาย่างเล่นกะม่วนดีครับพี่น้องกับบรรยากาศครับท้องไร่ท้องนาครับ อันนี้ก็ค้างไว้อย่างดีครับ ค้างดีปานนี้กับหมาเขามากัดจนหมดแล้วครับพี่น้อง ไก่สามสี่สิบตัวครับ ตอนนี้ก็เหลือแม่พันธุ์แค่สามตัวครับเนี่ย เหลืออยู่ส่ำนี้แล้วครับ ปลูกต้นไม้ครับให้เขาเป็นฮ่มครับเวลาปล่อยออกมาครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กันครับว่าสิ ใส่ตะข่ายทั้งเทิงครับกันอีกาลงมาครับ ใครมีเทคนิคดีๆครับเกี่ยวกับการเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ครับก็ แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับก็ตอนนี้ก็ กำลังเรียนรู้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลูกไก่นะครับพี่น้อง นี่ครับก็กว้างครับพื้นที่ ก็ใส่เท้าบูทอย่างเสียงดังนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เปิดให้อากาศมันเข้าครับถ่ายเทครับ ปิดข้างหนึ่งเปิด นะครับสิพามาเบิ่งครับอันนี้ปกติก็ใส่ กรงอนุบาลนะครับ ก็มีกรงให้อยู่ นี่ก็พาออกไปย่างเล่นซื่อๆนี่ก็ไก่น้อยครับพี่น้องไก่น้อย ไก่น้อยมีไก่สีนะครับ พาเป็ดออกไปเล่นก่อนครับมันไปนำกันมันสิลง น้ำน้ำเป็ดครับมันสิตายครับไก่มันว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ ไก่ก็ทั้งหมด นี่มันสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวครับไก่ยี่สิบเอ็ดตัวตอนนี้ พาออกไปเล่นเป็นชุดครับพาเป็ดไปเล่นก่อนครับเมื่อกี้ครับเลี้ยงไว้ในนี่ครับ เอาให้เขาใหญ่ก่อนครับ ข้างๆก็สิเป็นสระครับตรงนี้ก็เดี๋ยวสิเฮ็ด ทางออกครับให้เขาลงเล่นน้ำนะ มีสระครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับข้างๆครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง เขาก็เขียวเขียวพี่น้องปีนี้น้ำหลายครับทางบ้าน กำลังม่วนครับ กินอาหารยามเช้า ครับเล่นน้ำสระว่ายน้ำครับโซนโตเพิ่นน่ะ สร้างให้อย่างดีครับเป็ดเขามักเล่นน้ำครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การถ่ายคลิปต่อไปครับจากบ่าวเท่ห์สุรินทร์ครับขอบคุณครับ